สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นดอกสว่านที่ปลายเนี่ยมันหักนะครับซึ่งบางคนเนี่ยนะครับพอว่าดอกสว่านปลายหักอย่างนี้นะครับเอาทิ้งแล้วก็ไปซื้อดอกใหม่เลยก็มีแต่ว่าถ้าหักแบบนี้นะครับผมเราไม่ต้องทิ้งนะครับเราก็สามารถนำมาแก้ไขให้มันใช้งานได้ต่อด้วยวิธีการลับนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาลับใช้งานต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับในการลับนะครับผมก็จะลับด้วยเครื่องเจียนะครับ ซึ่งในการลับเนี่ยนะครับเราจะต้อง มาลองวัดองศาดูก่อนนะครับผมจะใช้น็อต2ตัวนี้นะครับผมมาการะยะองศานะครับให้มันได้องศาพอดีนะครับ ในการ วัดระยะองศานะครับเราก็เจียให้ได้องศาในร่องของน็อตนะครับผมก็จะใช้ สว่านนะครับมาทำการ ช่วยหมุนเจียนะครับผมเวลาเราตั้งเจียเนี่ยองศาเนี่ยให้ได้ ใกล้เคียงกับร่องของน็อตนะครับผมที่เราวัดเมื่อกี้ แล้วก็สำหรับท่านที่ลับดอกอยู่เป็นประจำนะครับรู้ระดับความเอียงขององศาแล้วนะครับก็ไม่ต้องมาทำการลับแบบนี้ก็ให้เอาดอกนะครับไปทำการ เจียลบคมได้เลย เมื่อได้แล้วก็เราลองเอามาวัดในร่องของน็อตนะครับก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวในขั้นต่อไปนะครับเราจะมา ลบเหลี่ยมของดอกนะครับให้มัน slope นะครับ ในการลับนะครับเราก็จะลับแบบการกวักเข้ามานะครับผมเราต้องค่อยๆลับแล้วก็สังเกตที่ปลายด้านหลังของโคมดอกนะครับแต่ละด้านนะครับให้มัน slope ลงมา ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผม เราสังเกตว่ามันจะเอียงมาทางด้านหลังนะครับผมด้านหลังของโคมดอกเนี่ยนะครับผม นี่เราก็แค่เจียลงมานะครับ ส่วนตัวองศานี่ก็ได้แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในการเจาะดูครับ ก็โอเคนะครับผมเจาะไม้กินเนื้อไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองเจาะเหล็กกันบ้าง ก็ทดสอบการเจาะให้ดูนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมเมื่อนำมาลับ เราก็สามารถเอาดอกสว่านที่ปลายหักเนี่ยมาใช้งานได้อีกนะครับ ท่านใดที่มีดอกสว่านหักก็นำมาลับ หรือว่าดอกสว่านมันทื่อเนี่ยเราก็นำมาลับใช้งานได้ต่อ ซึ่งเราก็สามารถใช้ดอกสว่านได้แบบคุ้มค่าเลย ใช้ได้จนหมดดอกนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบวิธีการลับดอกสว่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตาม รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ